มนุษย์ของเราเนี่ยปฏิบัติแค่ศีลห้าข้อก็จะเกิดอานิสงส์ของการ ของศีลตัวนั้นขึ้นมา ตัวเองก็ไม่แน่ใจ เลยเกิดความสงสัยว่า มันแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าเราไม่ถ้าเราปฏิบัติศีลแล้วเราจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะคะท่านบอกว่าศีลข้อหนึ่งเป็นแบบนี้ศีลข้อสองเป็นแบบนี้ เราก็ไม่เคยปฏิบัตินะคะไปวัดเราก็รับศีลมาทุกครั้งปาณาติปาตาเวจนถึง สุราเมรยมัชฌปมาทั้งห้าข้อกลับมาแล้วก็สาธุ แต่เราลืมว่าทำศีลที่พระ ให้เรานะ เราไม่ได้เอามาสังวรในศีล เราไม่ได้เอามาสังวรในจิตในใจของเรา เราไม่ได้เอามาสังวรมาเพิ่มอินทรีย์พละอะไรให้เรา เราไม่เคยปฏิบัติศีลในแต่ละข้อนั้นจริงๆและจังๆมันก็ทำให้เราสงสัย ลังเลสงสัยใช่เหรอพระพุทธเจ้ามีจริงไหม ไม่ใช่เป็นแต่หนังสือว่าเหรอ ธรรมะในพระไตรปิฎกจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือยังไง เกิดความข้อสงสัยมากมาย พอไปฟังธรรมปุ๊บท่านสอนท่านสั่งท่านว่า คุณจะต้องยื้อไอ้ต้องปฏิบัติศีลตามนี้นะ นะถ้าเราปฏิบัติศีลได้นะคะเป็น อธิศีล จุลศีลมหาศีลทำได้แล้วเราจะเกิดจิตเราว่าง เราจะพ้นกิเลส สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูฐาปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะในช่อง YouTube นะคะ หรือไม่ก็จะเป็น Facebook ฐาปณีบุญเฉลียว นะคะที่เป็นภาษาไทยและฐาปณีอุลาไก่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เคยมีหลายคนนะคะอย่างที่ครูฐาปณีเล่าให้ฟังนะคะ การที่คนจะบรรลุธรรมเข้าสู่โสดาบันในชาวพุทธเนี่ย นะคะมันจะมีอยู่สามข้อนะคะ ลองสำรวจตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสามข้อหรือเปล่าถ้าคุณอยู่ในสามข้อเนี่ยคุณได้เป็นโสดาบันแน่นอนค่ะอันที่หนึ่งนะคะ ปฏิบัติ ลดสักกายทิฏฐิได้คือไม่มีสักกายทิฏฐิ อันที่สองนะคะลดวิจิกิจฉาได้ อันที่สามพ้นศิลปตะปามาสนะคะในหัวข้อนี้ครูฐาปณีได้ หัวข้อคลิปก่อนๆครูฐาปณีก็ได้เล่าแล้วนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่า สักกายทิฏฐิครูฐาปณีก็บอกไปแล้ววิธีลดละ วิธีปลดปล่อยสักกายทิฏฐิทำอย่างไร นะวันนี้ครูฐาปณีก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่สองก็คือวิจิกิจฉา นะคะวิจิกิจฉานี่คือความลังเลความสงสัย ในหัวข้อข้องใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า นะคะพอเราข้องใจสงสัยแล้วเราก็ไม่ปฏิบัติ ยิ่งไม่ปฏิบัตินะคะมันก็ยิ่งไม่เกิดขึ้นที่ตน เรามีแต่จะไปคิดเราเองว่ามีข้อสงสัยอย่างเช่นนะคะ พระพุทธองค์ท่านได้ ทรงสั่งสอนเกี่ยวกับหัวข้อธรรมะต่างๆเริ่มต้นที่ศีลค่ะ ศีลข้อหนึ่ง นะคะศีลข้อหนึ่ง เราสงสัยว่ามันจะได้หรือ ทำข้อหนึ่งนี่ไม่กินเนื้อนะคะไม่กินเนื้อจะทำได้หรือทำแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรหรือเปล่ามันจะดีไหม เรายังไม่ได้ปฏิบัติเลย แต่เราสงสัยไว้แล้ว ว่ามันจะเกิดจริงไหม ศีลห้าข้อเนี่ยเขาบอกพระพุทธองค์ทรงบอกว่า มนุษย์ของเราเนี่ยปฏิบัติแค่ศีลห้าข้อก็จะเกิดอานิสงส์ของการ ของศีลตัวนั้นขึ้นมา ตัวเองก็ไม่แน่ใจ เลยเกิดความสงสัยว่า มันแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าเราไม่ถ้าเราปฏิบัติศีลแล้วเราจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะคะท่านบอกว่าศีลข้อหนึ่งเป็นแบบนี้ศีลข้อสองเป็นแบบนี้ เราก็ไม่เคยปฏิบัตินะคะไปวัดเราก็รับศีลมาทุกครั้งปานาติปาตาเวระยะมัชฌปมาทั้งห้าข้อกลับมาแล้วก็สาธุ แต่เราลืมว่าทำศีลที่พระ ให้เรานะ เราไม่ได้เอามาสังวรในศีล เราไม่ได้เอามาสังวรในจิตในใจของเรา เราไม่ได้เอามาสังวรมาเพิ่มอินทรีย์พละอะไรให้เรา เราไม่เคยปฏิบัติศีลในแต่ละข้อนั้นจริงๆและจังๆมันก็ทำให้เราสงสัย ลังเลสงสัยใช่เหรอพระพุทธเจ้ามีจริงไหม ไม่ใช่เป็นแต่หนังสือว่าเหรอ ธรรมะในพระไตรปิฎกจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือยังไง เกิดความข้อสงสัยมากมาย พอไปฟังธรรมปุ๊บท่านสอนท่านสั่งท่านว่า คุณจะต้องยื้อไอ้ต้องปฏิบัติศีลตามนี้นะ นะถ้าเราปฏิบัติศีลได้นะคะเป็น อธิศีล จุลศีลมหาศีลทำได้แล้วเราจะเกิดจิตเราว่าง เราจะพ้นกิเลสตรงจุดนี้จุดนี้ เราก็ไม่ได้ทำตามที่ท่านสอนสั่ง เราก็เลยเกิดการสงสัยเอ๊ะใช่ไหมล่ะใช่เลยทำแล้วมันจะได้ผลเลย ไม่ใช่เอามาโกหกกันบ้าพระก็ไม่รู้พระจริงพระปลอม อ่าไหว้ไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จริงหรือปลอมประวัติพระพุทธเจ้าคนอะไร อะไรจะมาเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันอะไรต่างๆนี่คือความลังเลสงสัย ข้อสงสัยต่างๆในธรรมะของพระพุทธเจ้า พอสงสัยปุ๊บก็ไม่เกิดการศรัทธาเชื่อถือ คนไหนมาพูด ก็ไม่เชื่อ แม้ว่าพระ ท่านมาพูดท่านสมณะท่านที่เป็นพระโพธิสัตว์ ท่านที่เป็นอรหันต์มาพูดเราก็ไม่เชื่อเพราะเราเกิดความลังเลสงสัยในจุดนั้น สงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหมก็มาเล่า เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าพุทธประวัติก็พูดเล่นพูดหัวทำเล่นทำจริง ทำเล่นเล่นหัวหัวไม่ใส่ใจอาจจะพูดจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น นะคะก็จะเกิดความลังเลสงสัยในธรรมะของพระพุทธเจ้า และที่สำคัญคือเราไม่เคยเจอสัตบุรุษ เราไม่เคยพบสัตบุรุษผู้รู้จริงแห่งธรรมะโลกุตระ บางทีรู้จริงเราก็ไม่ศรัทธา เราไม่ศรัทธาเราไม่เชื่อถือเนื่องจากว่า เราสงสัยว่ามันจะใช่หรือแมนบ่ ไม่ใช่หรอก หากความลังเลสงสัย นะคะข้อกังขา ข้อสงสัยในเนื้อธรรมโลกุตระแล้วไปอยู่กับผู้ใดแล้ว คนนั้นไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมค่ะ เพราะเรายังยึดสักกายทิฏฐิเรายังมีอัตตามานะสักกายทิฏฐิของเราอยู่ เรายังคิดว่าแนวคิดนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ เราดีกว่าแน่นอนโอ้ยพระ ที่บวชมาจะเก่งเท่าเราหรือเรา ปฏิบัติธรรมมามากมายเป็นสิบปียี่สิบปีพระเพิ่งมาบวชใหม่อาจจะไม่รู้เท่าเราก็ได้ ความอัตตามานะความสักกายทิฏฐิมันจะขึ้นมา มันจะมาพร้อมกันกับวิจิกิจฉา นะคะสงสัยลังเลนะคะไม่เชื่อมั่นเมื่อไม่เกิดเชื่อมั่นไม่เกิดศรัทธาเราก็ไม่อยากฟังธรรม ซึ่งตรงข้ามกับคนที่พ้นวิกฤตกิจฉาแล้ว พ้นวิกิจกิจฉาแล้วจะมีความโปร่งสบายฟังธรรมไม่รู้จักอิ่ม ฟังเนื้อธรรมตัวเดียวกันก็จะจับประเด็นได้ตัวนี้ วันต่อมาฟังธรรมตรงนี้ที่เดิม ที่เดิมเนื้อเรื่องเดิมก็จะจับประเด็นได้อีกที่หนึ่ง นะคะเพราะใจเราเกิดศรัทธา นะคะดังนั้นวิจิกิจฉาเนี่ยอยู่กับผู้ใดแล้วยากค่ะ ที่จะล่วงเข้าสู่โสดาบันได้ นะคะซึ่งเราจะต้องเกิด พ้นวิจิกิจฉาให้เรียบร้อย นะคะการที่จะปฏิบัติให้พ้นวิจิกิจฉานั้นคือเราต้องมีมนสิการ และมีปรโตโฆสะ คือน้อมรับน้อมเอา ฟังธรรมท่านเทศมา เราก็ลองเอาไปปฏิบัติ เราจะเห็นอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้น นะคะไม่อยากพบมันจะพบสิ่งที่ปฏิบัติได้บริสุทธิ์จริงๆมันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะคะค่ะพี่น้องค่ะถ้าตราบใดที่เราไม่พ้นจากวิจิกิจฉา เราก็ไม่พ้นล่วงความทุกข์ ความทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นความทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของเราได้ไม่ใช่ใครค่ะตัวเราเท่านั้นนะคะมาเอาทุกข์ออกจากใจเราเพื่อก้าวสู่โลกุตตรธรรมค่ะสวัสดี